อันนี้คุณแม่หิวกี่เลเวล
อันนี้ยังไม่เลเวลมาก
เลเวลเท่าไหร่
อ่า
อันนี้คือหิวนิดๆ
แต่แบบ หิวนิด
แต่สั่งก๋วยเตี๋ยวสี่
ใช่
โอ้โหเดี๋ยว นี่
ๆ
โอ้โหเอาจริงนะจ๋าคุยกับพี่ไอนะเว้ยจ๋ามองหน้าพี่จ๋าพยายามจะมองหน้าพี่ไอนะเว้ยแต่แม่งแบบฉลับไปโดนเนี่ยตลอด
เออ
เออ
ถามหน่อย
สายตา
ถามหน่อยแม่ อันเนี้ยวงเนี้ยกี่กะรัต
พี่โน้ตอะไรจ๊ะ
วงนี้กี่กะรัตแม่
ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง
เออเออ
ถามตัวเลขกลมๆได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่
บ้า ไม่เป็นไรหรอก
ประมาณหนึ่ง
สมน้ำสมเนื้อพอ
วันเนี้ย มาคุยพรีเซนเตอร์
เออ
อันเนี้ยสมมตินะว่าตีเป็น10 กว่าล้าน
อืม สมมตินะ
พาพรีเซนเตอร์เรามากินก๋วยเตี๋ยวเลยจ้าถามพี่ไอ้พี่ไอ้อยากกินอะไร อะไรก็ได้ ขอแค่อร่อยนี่เหมาะสมที่จะเป็นพรีเซนเตอร์อีฟนี
เออ เนี่ยอะไรก็ได้
เออ
่แต่มองพี่ไอเข้ามาอาจจะดูแบบเป็นไฮโซ
อะไรก็ได้
ดูเรื่องมากดูแบบจะต้องนู่นนี่นะจ๋าบอกเลยว่าพี่ไอน่ารักมากกินง่ายอยู่ง่าย
อ่า
ไอ้เรื่องกินคือเราต้อง
ใช่
ถึงแม้นิ้วจะหนักหน่อยก็ตาม
แซ่บต้องค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวไหวอยู่
อ่า
กินไปสองคำ
เออ
ยังไงนะคะแม่
เอาเล็กหมูเพิ่มอีกสอง
<laughs>